สวัสดีครับ วันนี้ มาอู่ TOYOTADAY เป็นเหตุสังเกตได้ฮะแต่จริงๆต่อให้ไม่ TOYOTADAY ก็กะจะมาวันนี้อยู่แล้ว เพราะว่า เอ่อได้รอบถ่ายน้ำมันเครื่องครับ อีกแล้ว เนี่ยรถต่างจังหวัดอะมันจะถึงรอบไวอย่างนี้แหละ แล้วก็ มันมีเสียงผู้เล่ ก็ยังคิดว่าตอนแรกมันเป็นเสียงเหมือนอะไรหมุนๆแล้วมันแบบเสียงมันแปลกๆไปอ่าตั้งแต่เอ่อ meeting ที่แล้ว วันนี้ก็เลยจะเอามาให้น้าดูสรุปขับมาถึงนพวงศ์ก็เรียบร้อย แอร์ไม่เย็น เลยสันนิษฐานรอเลยว่าน่าจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับแอร์แน่นอน ก็เลย ถึงอู่ น้าบอกผู้เล่แอร์น่าจะไปละกลับบ้าน อ่าก็ พอดีเลยสวิตไป พรุ่งนี้ ไม่ผิดพลาด TOYOTADAY เจอกันนะ เดี๋ยววันนี้ขอเช็คระบบก่อนเช็คระบบ อันนี้เตรียม modify อะไรครับ
เปลี่ยนคลัตช์ครับ
ฮะ
เปลี่ยนคลัตช์
เปลี่ยนคลัตช์ทำไมอะของเดิมเป็นอะไร
ใช่ ของเดิมมันเป็นคลัตช์มันเป็นคลัตช์เล็กครับแล้วมันไม่เหมาะกับ กับอ่าวิ่ง drag
ไม่เหมาะกับวิ่ง drag อ๋อ คันนี้พวกนี้ไปด้วย
ใช่ฮะ
TOYOTADAY อ่า
ไปร่วมสนุกหน่อย
เพราะว่าของเดิมมันเป็นสำหรับ circuit
ใช่ครับคลัตช์เบาด้วยคลัตช์เล็กด้วย
อ่าคลัตช์เบาเดี๋ยวเหมือนคราวที่แล้ว
ครับ
มี <laughs> ออกออกตัวรอบเกือบ redline <laughs> อ้าว เดี๋ยวพรุ่งนี้อู่ TORNTO จะเอา รถ circuit ไปวิ่ง drag นะฮะ TOYOTADAY เป็นเหตุสังเกตได้ อ่า คันนี้เป็นโลตัสตัวแรงประจำอู่ฮะ คันนี้ผมเห็นมาตั้งแต่สมัยที่แบบ เออผมยังแบบทำ step หนึ่งเปลี่ยนเทอร์โบศูนย์หก อ่าคันนี้ก็มาแรงเลยครับในยุคนั้น เป็นสอง แซด แซด แล้วก็เซ็ตเทอร์โบครับ ในโลตัสนะ วิ่งปลิวบอกเลย คันนี้ข้างในน่าจะเต็มหมดแล้วนะครับ เต็มแหละ วันนี้ก็มา service แอร์ครับ ปัญหา โลกแตกของโลตัส ก็คือแอร์ไม่ค่อยเย็น อ่า คันนี้มีลูก
ลูกก้าน
ลูกก้าน มีปลอกไหมฮะ
ตอนนี้มีปอก
อ่า สอง แซด ส่วนใหญ่ถ้าแรงม้าเยอะก็ต้องมีปลอกไว้ก่อน
เพราะว่ามันเปลี่ยนลูกไป ลูกแต่งส่วนใหญ่มันต้องเปลี่ยน มันต้องเปลี่ยน liner ตามเพราะว่าส่วนใหญ่มัน มันเป็นปลอกสูบพวกนี้มันหาไอ้ลูกสูบแบบนี้ยากไงมันเป็นเขาเรียกนะผสมอะไรอะปลอกมันอะไรนะ
ครับ
มันไม่ใช่เป็นเหล็กอ่ะ
อ่าปอกมันนิ่มอะ
อ่า
ปอกเดิมใช่ไหมฮะ
มันเป็นปลอกเดิมมันต้องเปลี่ยนปลอกเพื่อจะรองรับลูกดีๆได้
อ่า อ๋อ ก็คือถ้าถ้าทำไส้เป็น step นี้ ถ้าไหนๆเปลี่ยนลูกก็ควรมีปอกด้วย
ต้องมีปลอกเพราะว่าหนึ่งทำไมต้อง จริงๆลูกสูบมันสั่งเป็นเทอร์โบโดยตรงมันก็มีแต่ว่าเครื่องยนต์ผ่านการใช้งานมานานแล้วอ่า
ครับ
clearance มันหลุดหมด
อ่าเวลาทำตัวเลขไม่ได้
ก็เลย ใช่ทำตัวเลขไม่ได้มันก็เลยต้องสั่งลูกสูบ
ครับ
รุ่นที่ใช้เป็นปลอกเหล็กอ่ะ
เมื่อกี้ผมยังยังบอกอยู่นะว่าผมเห็นคันนี้ก็ตั้งแต่สมัย ผมเพิ่ง
สิบปีแล้วมั้ง
นานมากนะตั้งแต่ผมเพิ่งวางนอนแอร์อะ step แรกๆเลยผมก็เห็นคันนี้ทำแล้ว
อ่า เขาก็ยัง เขาก็ยังไม่พังอะไรเลย
โหดมากอะ
คือมาอาการนี้เขาไม่ได้มาซ่อมเขามาเบรกเขาจม
service
เบรกเขาจม
ใช่ ไม่เกี่ยวกับเครื่องเลย
เกี่ยวกับเครื่องเบรกเขาจม
คันนี้ประมาณกี่ม้าครับนะ
เกือบสี่ร้อยม้าเลย
อืมใน body อย่างเงี้ยนะ
ครับ
โลตัสนี่ไม่ถึงไม่ถึงตันหรอก
อันนี้ใช้ระบบเป็นอินเตอร์น้ำ
ครับอ่าเป็นอินเตอร์น้ำ
ครับอินเตอร์น้ำใช้หม้อน้ำวางอยู่สองใบซ้ายขวา
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่ใช่ จำได้แล้วคันนี้คันนี้ไม่ไม่ได้ใช้ระบบอินเตอร์อากาศ
เพราะว่าพื้นที่มันไม่มี
ใช่ เพราะถ้าของเดิมถ้าเป็นพวก Exit ที่เป็น Supercharge เขาก็จะเป็นอินเตอร์อยู่ตรง
มันจะเข้ารู เข้ารูนี้อินเตอร์วางตรงนี้
ตรงอ่าตรงตรงช่วงนี้แล้วทำสกู๊ปดักลงมา
ลงรูนี้
อ่า อันนี้เราตัดปัญหาเลยก็คือใช้อินเตอร์น้ำ
ให้เติมน้ำก็คือเติมน้ำตรงนี้เลยที่เติมน้ำตรงนี้
ครับ แล้วอย่างนี้เราเราเราทำระบบคุมมันยังไงอะครับนะ
ก็คือ
พวกอินเตอร์น้ำ
ติดเครื่องก็คือให้อุณหภูมิถึงแล้วก็ให้มันทำงาน
ครับเหมือนพวกพวกอินเตอร์น้ำของ สาม เอส ป่ะ
เหมือนกัน
คล้ายๆใช่ไหมฮะ
ครับ ติดเครื่องแล้วก็ให้มันหมุน มันมีรอบเข้าแล้วให้มันหมุน
อืม
อันนี้ใช้ อินเตอร์น้ำของ กาเลต
กาเลตเอามาตีบังลม
เอามาทำเสื้อใหม่ทำฝาใหม่
อืม
ให้มันเข้ากับตัวรถ
ครับ
เข้ากับห้องเครื่อง
โหดมาก
ถ้าไปใช้ อินเตอร์แบบกะโหลกกะลาเนี่ยมันไม่รอด
ครับ ความร้อนดึงไม่ลง
กลัวไม่ลงด้วยอันที่สองก็คือระยะนานๆมันพุงมันผูกกลัว
อ๋อ เพราะเราทำปิดใช่ไหมฮะ
ความผุใช่
ครับ
มันไม่ใช่รถ drag วิ่งปั๊บปั๊บปั๊บเราเก็บอันนี้มันรถใช้งานตลอด
อ๋อ โอเค โหดมากครับคันนี้ น้าบอกว่าเป็น
ของ พี พี ไอ
กล่อง พี พี ไอ มีชุดคิดเป็นปรับ
เพราะ
traction ที่เป็นหมุนๆใช่ไหมฮะ
ครับเหมือน พอ เอฟ ซี อะครับมาแทนกล่องเดิม
อ๋ออ๋ออ๋อ
เพราะว่าสมัยก่อนมันยังหากล่องอ่าสมัยใหม่แบบนี้ไม่ได้
ครับ
เพราะพวกนี้มันเป็น body can ไงสายพานระบบมันเป็น
อ๋อ
แคนมันก็เลยถ้าเกิดไปเอาอย่างอื่นใส่
อย่าง
พวกตัวทงตัวถังจอเจอมันใช้ไม่ได้ไง
ครับอ๋อที่เขาบอกว่าโลตัสมันมีปัญหาเรื่องระบบสายไฟพวกนี้ใช่ไหมฮะ
ก็เลยต้อง นั่นแหละเราเลยต้องใช้กล่องที่เป็นตรงรุ่น
อ๋อ
ก็
ถ้าเป็นยุคนี้ก็ไม่ค่อยยากแล้ว
ตรงนี้ก็ไม่เอาแล้วครับ
ใช่
กล่องใบนี้ก็ขายไม่ได้แล้วแต่ตอนนี้ในท้องตลาดก็ไม่มีขายแล้วมั้ง
ครับ
พี พี อี อะไรอ่ะ ของอังกฤษเนี่ยสั่งมา หนึ่งแสนบาทเฉพาะกล่องอย่างเดียว
เฉพาะกล้องอย่างเดียวหนึ่งแสนอย่างว่ายุคนั้นมันมันไม่มีทางเลือกอะครับ
อ่า มันไม่มีทางไปบางคนคนอื่นก็ทำมาแล้วเอากล่องอย่างอื่นใส่แล้วพวกจอมันใช้ไม่ได้หมดเลยมันก็
ใช่ อ่า อ่าระบบมันอ่านกันไม่ออกใช่ไหมฮะ
ใช่อันนี้เอวงอีเวนต์ทำงานได้หมดทุกอย่าง
ครับ
ไปคุยกับระบบตัวถังรถเดิมเขาได้หมดเลย
อืม จบเลยโหชอบตรงมี traction นี่แหละ ปรับ manual ได้เหมือนกล่อง
ครับ
พวก Haltech สมัยนี้ใช่ไหมฮะ
แต่ค่าหมุนได้เลยเอาหนึ่งสองสาม
จะเอาแค่ไหนอ่า
หนึ่งสองหกสามแล้ว
เชื่องหน่อยก็บิดเยอะหน่อยอ่า
มันไปลองกันนะแบบไม่แบบไม่เปิดให้คาดมันขับลงมันรถมันเลื้อยเลยพอสับออกแล้วมันซ้ายขวาซ้ายขวาเลย
ครับ อย่างว่ามันเบาอ่ะ
พอเปิด traction ปุ๊บรถวิ่งตรงปิ้งเลย
ครับ บอกว่าถ้าถ้ามี traction เนี่ยรถมันเชื่องขึ้นเยอะ
ครับกดได้ออกร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ
ออกตัวเนี่ยกระทืบออกได้เลยไม่ต้องไปสนใจอะไรมันไม่ต้องกลัวมันจะเอี้ยวซ้ายเอี้ยวขวา
อืม
มาดูอย่างของเขานะคันนี้
อืม
เห็นไหมครับ sub tank
ครับ
Öhlins sub tank เลย
อ่าตัวนี้เขาเป็นตัว Cup มาเหรอครับนะ
ถ้าเป็นตัวครับ
อ๋อถ้าเป็นตัว Cup ก็จะมีช่วงล่าง Öhlins มาเลย
เบรก เอ พีได้ซิมาให้เลย
อ่าเบรก เอพี คือพร้อมแข่งอ่ะ
ก็ ข้างในมี roll bar ให้หมด
อ่าข้างในเป็น roll bar โลตัสนี่มันเชื่อมกันด้วยกาวจริงๆนะ
แม้รุ่นนี้เป็นตัวใหม่ก็คือมี เอ บี เอส
ครับ
มีหม้อลม
อ่ามี เอ บี เอส กับหม้อลม
ครับถ้าเป็นรุ่น
อ้าวถ้าเป็นตัวก่อนหน้านี้ไม่มีเหรอครับนะ
อ่าตรงนั้นเก่าไม่มีครับไม่มี เอ บี เอส แล้วก็ไม่มีหม้อลมรุ่นนี้
ครับ
คือ มีแล้วตัวนี้
เมื่อกี้ยังบอกโตบอกโลตัสนี่มันทำออกมาเป็นรถแข่งจริงๆนะ layout ทุกอย่าง
จ้า
มันนอนไปหมดเลย
คันนี้สภาพสวย เดี๋ยวใครสนใจจะไปดูแลต่อได้นะบอกได้
<laughs>
Listen. He said you're way, way, way too fat, too skinny, way too flat, got stretch marks skinny. Wanna talk trash cause he's insecure. But girl, don't you see that you're pure? You gotta believe it's a disease. Thinking about these things with no remedy. Now I'm flowing and planting the seeds. He's someone that somebody needs.
เฮ้ย มีเด็กมีเด็กแอบโกงอ่ะเฮ้ย set set launch control อ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
ลองลองลองได้ร้านคอนโทรล
มีมีเด็ก set launch ป่ะ นะ พามาดู นะพามาดูก้านสูบครับของรถแข่งคันหนึ่งในอู่ อันนี้คือสภาพก้านที่ขาดแต่ผมผมชอบนะตอนแรกผมก็ไม่ได้แบบ ไม่ไม่ไม่ได้นี่ขนาดนั้นแต่นะบอกว่าวิธีการดูก้านที่ขาดมันต้องดูนะ ว่าขาดแบบไหนขาดปกติหรือขาดผิดปกติ ยังไงครับนะ
อันนี้ก็คือขาดปกติของมัน
อันนี้ อ่าอันนี้ขาดปกติ
อันนี้ปกติของมัน ถ้าขาดปกติของมันชาร์ปมันจะสวย
ครับก็คือชาร์ปอ่า
นะครับ ชาร์ปจะไม่ล็อก นี่คือปกติคือ อ่อนแออยู่ที่ก้าน
ครับ
แต่ถ้าเกิดบางคนบอกว่าขาด ปรากฏว่ามาดูตัวนี้ ตัวนี้ล็อก แล้วพอพอตัวนี้ล็อกชาร์ปลายปุ๊บ ตัวนี้มันไม่หมุนมันเลยงัดทำให้ก้านขาดมีสองอย่าง
อ่า คืออันเนี้ยมันขาดขาดขาดจากขาดจริงๆไม่ได้ล็อกที่ชาร์ป
อ่าเกิดจากเกิดจากอาการก้านอ่าใช่ คืออาการก้านขาด
อ่าเพราะว่าถ้าปกติแล้วถ้าชาร์ปละลายมันก็จะไม่ลื่นแล้วก็ล็อก
ตัวนี้จะล็อก ล็อกตัวนี้มันก็จะงัด งัดมันก็มันก็ไม่หมุน
อ๋อเกิดการล้างอ่า
มันทำให้ ก้าน อ่าล้างงัดก้านขาด
ครับ
ช่างถ้าประกอบไม่ดีไปบอกว่าเฮ้ยผมประกอบดี
ครับ
ไม่ใช่หรอก คุณมาทำเช้าเป็นนี่มัน
เออมันต้องดูที่ตัวชาร์ปร่วมไปด้วย
อ่า
ทุกอย่างมีสาเหตุ
ถูกเราต้องวิเคราะห์ถูกทีทีแรกว่าจะไปเดี๋ยวจะกลับมาด่าช่างท่านหน่อยประกอบเครื่อง
อ่า
พอประแกะมาเฮียแม่งด่าไม่ได้เนี่ยว่ะเฮียมันขาดจริงเนี่ยว่ะ
เออ เออไม่ได้ผิดที่นี่นะขาดขาดแบบขาดเลย
ใช่มันขาดจริง
อันนี้ที่ที่เราเห็นอยู่ข้างในนั่นคือซากซากของก้านที่เหลือ
ใช่แบ่งครึ่งไง
แบ่งครึ่งขึ้นไปเลย
หายหายไปหายหายไปข้างหนึ่ง
โอ้โห
ผ่าซี่กันง่ายผ่าซี่ก่อนอะไรกัน
กุดไปหมดเลย โอ้ นี่ครับ
ดูเขาดิสวยอยู่เลยลูก
หัวลูกปกติ
อืม
อ่าทรัมป์ใช่ไหมฮะลูกนี้
นี่ทรัมของเรา
ธรรมดา อืมนี่ฮะการขาดขาดนี่มันต้องขาดแบบ กุดกุดอย่างนี้
เนี่ยคือก้านขาด
<laughs> กุดไปเลย โอ้ ไงจะเอารถไปวิ่ง drag สรุปมาทำแอร์นะฮะ อ่า นี่หน้าคลัตช์นะครับ ระเบิดนะฮะ อ่า ผู้เล่นะครับ อ่า ไม่ต้องหา ไม่ต้องไล่หาสาเหตุนะฮะ เบิดเลย อ่า เรียบร้อย ตอนนี้แอร์เย็นเจี๊ยบ ตอนแรกแค่จะมาถ่ายน้ำมันเครื่อง ขับมาได้นิดเดียวแอร์พังเฉย อ่า กลับแล้วครับ รถเสร็จเรียบร้อย ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้ว ไว้พรุ่งนี้เจอกันครับที่งาน TOYOTADAY ที่คลองห้านะฮะ ก็ไปวิ่งร่วมสนุกนะฮะ ก็ ไม่จะเรียกว่าไม่คาดหวังเลยก็ ก็ไม่เชิง แต่ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรขนาดนั้นนะ เพราะว่า เอออย่างปีที่แล้วเนี่ย โอ้คาดหวังปุ๊บ เกียร์แตกกระจาย เลยอยากไปวิ่งร่วมสนุกมากกว่าฮะเอารถกลับสวยๆดีกว่า ไว้เจอกันครับ เดี๋ยวพาไปชมบรรยากาศสนามคลองห้าต่อเลย ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามครับ ขอบคุณครับ